ขณะที่จีนยังคงขยายนโยบายยกเว้นวีซ่า ลดความซับซ้อนขั้นตอนการเข้าประเทศ และปรับปรุงกระบวนการชำระเงินให้คล่องตัวต่อเนื่อง นักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ได้เพลิดเพลินกับวัฒนธรรมอันหลากหลาย และสินค้าคุณภาพสูงของจีน สมาคมการท่องเที่ยวนักศึกษาและเยาวชน หรือ SYTA ของสหรัฐอเมริกา ได้นำบริษัทตัวแทนนำเที่ยวเพื่อการศึกษา 16 ราย เข้าร่วมการประชุมเสวนาเซียงหู 2025 ของสหพันธ์การท่องเที่ยวโลกหรือ WTA ที่จัดขึ้นณเมืองหางโจว มณฑลเจ้อเจียง โดยได้ร่วมกันสำรวจเมืองยอดนิยมหลายแห่ง และออกแบบเส้นทางท่องเที่ยวสำหรับนักศึกษา ระหว่างการเดินทางสัมผัสประสบการณ์พิเศษในประเทศจีน 10 วัน สมาชิกของบริษัทตัวแทนนำเที่ยวระหว่างประเทศเหล่านี้ ได้เรียนรำมวยไทเก๊กและงิ้วปักกิ่งที่หอสักการะฟ้ากรุงปักกิ่ง เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สุสานจินซีฮ่องเต้ และทดลองทำเครื่องปั้นดินเผาที่เมืองซีอัน นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้พิธีชงชาแบบดั้งเดิมที่เมืองหางโจว เที่ยวชมความงามทะเลสาบซีหู อีกทั้งสัมผัสมรดกทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเมืองต่างๆของจีนอย่างลึกซึ้ง